สวัสดีครับวันนี้ผม มาอยู่ที่ช่องผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ มีช็อกโกแลตแต่ผมใจมาแล้วนี่ไง ผมทำเองกับมือแต่ทำไม่ได้ กินแล้วนะ มารีวิวเฉยๆนี่ไงรีวิว อร่อย รสดีขึ้นแล้ว มีอีกนะ รสนม รสโอ้ยเดี๋ยวนะรสสีฟ้าคือรสอะไรนะ ขอตั้งแป๊บ โอเคตัดกรรไกรเลยกรรไกรอยู่ไหน อ้าวเจอละ โอ้ยเอาให้หล่นหล่น ต่อแป๊บ รสนมอร่อยอยู่ โอเค บีบ ง่าย รสนมนี่นา รสนมอร่อยดี โอ้ อร่อยตั้งกิน อร่อย อร่อยอร่อยอร่อยเลย อร่อยดีแฮะ มีอีกไหมนะ เดี๋ยวน่าจะมีอันเดียวแล้ว เหลืออันเดียวจริงๆด้วย รสช็อกโกแลตแล้วกัน ขอตั้งก่อน โอเค ไปแล้วนะ 1 2 3ไปแล้ว ทีนี้มาลุยกันเลยมา บีบแล้วเดี๋ยวนะ มารีวิวโว้ย รสนมอะไรอยู่อร่อยอยู่พูดผิดละ รสนมอร่อยอยู่ฮะ อร่อย มีอยู่อันสุดท้ายแล้ว ช็อกโกแลตจะหมดแล้วนะครับ มาแล้วบีบเลย อู้ว้าวอะไรเนี่ยรสอะไรเนี่ย รสสตรอเบอรี่เหรอ สวยงามจังรสสตรอเบอรี่เหรอ น่าจะอร่อยนะ น่าจะเป็นรสลิ้นจี่นะ หรือรสสตรอเบอรี่อ่ะ รสอะไรเนี่ย กินไม่ออก กินแล้วนะ อร่อยฮะ ก็เจอคลิปหน้านะหมดแล้ว บาย